สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับว่าอิหร่านเนี่ยนะครับจะมีส่วนนะจะเข้าร่วมในความขัดแย้งครั้งนี้โดยตรงหรือไม่นะครับ เมื่อมีข่าวว่านะอิหร่านเนี่ยมีการนะทดสอบนะขีปนาวุธพิสัยไกลนะครับนะมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กันนะครับ อิหร่านนะครับจะเข้าร่วมฮามาสในกาซาหรือไม่นะครับ เตหะรานจำลองการโจมตีด้วยขีปนาวุธนะครับต่อฐานทัพ นะครับอิสราเอลนะบ้านของเครื่องบินรบไอพ่น F-35 สหรัฐนะครับ อิหร่านนะครับจำลองการโจมตีนะต่อฐานทัพอากาศที่สำคัญของอิสราเอลนะบรรดาขีปนาวุธนะครับได้ถูกยิงใส่เป้าหมายนะที่วาดภาพให้เห็นเป็นฐานทัพอิสราเอลบ้านของเครื่องบินรบไอพ่น F-35 ของอเมริกัน อิหร่านนะครับกำลังเตรียมพร้อมที่จะเข้าร่วมสงครามต้านอิสราเอลเหนือการโจมตีกาซาใช่หรือไม่นะครับเครื่องหมายคำถาม องค์การพิทักษ์ปกป้องการปฏิวัติอิสลามของอิหร่านได้จำลองการโจมตีนะครับต่อฐานทัพอากาศที่สำคัญของอิสราเอล ฟุตเทจนะครับได้ออกอากาศโดยโทรทัศน์ของรัฐในวันอังคารนะครับได้แสดงให้เห็นว่า IRGC กำลังยิงนะครับ1นะช่วงชุดของกระสุนต่างๆในคลิปนั้นนะครับกองกำลังปกครองของอิหร่านนะได้ถูกมองเห็นว่ากำลังนะบรรลุผลดำเนินการโจมตี1ต่อฐานทัพอากาศจำลอง พาวนามาชิมของอิสราเอลนะซึ่งเป็นศูนย์กลางหลักสำคัญนะครับของ บรรดานะเครื่องบินรบไอพ่นอเมริกัน F-35 ฐานทัพอากาศจำลองของอิสราเอลนั้นนะครับถูกระเบิดขึ้นเป็นเศษเสี้ยวนะในการซ้อมรบโจมตีด้วยขีปนาวุธนั้น เกมสงครามนะครับปรากฏขึ้นนะครับเพื่อที่จะเป็นข้อความหนึ่งนะสำหรับอิสราเอลและสหรัฐนะท่ามกลางบรรดาการโจมตีที่เพิ่มมากขึ้นต่อกาซาก่อนหน้านี้นะครับอิหร่านนะได้ประสบความสำเร็จนะครับ ในการ ยิงบรรดาขีปนาวุธพิสัยไกลแบบทิ้งตัวนะที่มีฐานที่ตั้งบนเรือเนี่ยเป็นครั้งแรก การยิงนั้นนะครับจากเรือนะชาฮิดนะครับมา ดาวีนะครับ นะในช่วงระหว่างการซ้อมรบทางทะเลที่เกี่ยวโยงการยิงนะขีปนาวุธแบบทิ้งตัว2ลูกที่มีขีดความสามารถนะครับของการโจมตีเป้าหมายต่างๆที่ห่างไกลนะออกไปได้ถึง 1,700 กิโลเมตร ผู้บัญชาการนะครับของกองกำลังปกครองนั้นเนี่ยได้กล่าวว่า IRGC ในขณะนี้นะครับมีความสามารถนะครับที่จะโจมตีเป้าหมายใดๆอิหร่านนะครับได้กำลังเพิ่มพูนขีดความสามารถทางการทหารของพวกเขานะครับในขณะที่บรรดาความตึงเครียดในตะวันออกกลางเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งนี้ดูเหมือนจะเป็นครั้งแรกนะครับเมื่อการโจมตีจำลอง ต่อ IDF ได้ถูกนะแสดงการสาธิตให้เห็นนะครับ การเคลื่อนไหวนั้นบอกใบ้ไปที่การเตรียมความพร้อมของอิหร่านนะที่จะเข้าร่วมสงครามต่อต้านอิสราเอลถ้าหากความขัดแย้งขยายตัวนะครับมันข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับก็เกิดขึ้นนะท่ามกลางความตึงเครียดนะครับโดยเฉพาะจุดเปราะบางนะที่ผมพูดถึงก็คือเมืองราฟานะครับ เมืองที่ประชิดนะชายแดนนะร่วมกับอียิปต์แล้วก็ทะเลนะซึ่งทางอิสราเอลเนี่ยกำลังวางแผนอยู่นะครับว่าจะโจมตีหรือไม่อย่างไรนะครับในขณะที่สหรัฐ นะก็ออกมาห้ามปรามอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าต้องการให้อิสราเอลเนี่ยนะพักรบเนี่ยนะ6สัปดาห์นะครับนะขณะที่อิหร่านเนี่ยก็มีการซ้อมยิงนะขีปนาวุธ แล้วก็ซ้อมยิงนะบรรดาขีปนาวุธพิสัยไกลด้วยนะครับนะด้วย เรือรบของเขาอะรวมถึงนะสร้างแบบจำลองฐานทัพอากาศนะครับของอิสราเอลนะที่เป็นที่ตั้งนะครับของพวกเครื่องบินรบไอพ่น F35 ของสหรัฐนะก็เอาขีปนาวุธยิงใส่อะแล้วก็ถ่ายทอดออกทีวีให้ประชาชนดูนะก็เป็นการปลุก นะไอ้ความฮึกเหิมหรือไม่อย่างไรนะครับข่าวก็เลยบอกว่าอันนี้เป็นข้อความที่ส่งไปให้อิสราเอลและสหรัฐหรือไม่นะครับว่าถ้าสงครามขยายตัวบานปลายเนี่ย อิหร่านก็อาจจะมีสิทธิ์นะครับที่จะเข้าร่วมในความขัดแย้งนี้ได้เหมือนกันอันนี้เป็นการส่งข้อความหรือเปล่าเพราะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ที่เป็นครั้งแรกนะครับนะที่ใช้ขีปนาวุธนะยิงไปในแบบจำลองฐานทัพอากาศอิสราเอลนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ